สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาผ้าไหมสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่มองหาผ้าไปตัดเสื้อคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะกับเฉดสีส้ม วันนี้กับเฉดสีส้มสวยมากๆเลยคุณลูกค้าคะผืนแรกนี้นะ เป็นสีส้มชาไทย คุณลูกค้าขาสีส้มชาไทยสวยมากๆเลยคุณลูกค้าขาอีกหนึ่งผืนจะเรียกว่าสีส้มพาสเทลจะเป็นสีส้มพาสเทลนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้านะวันนี้นะคะ คุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าตัดเสื้อสวยๆแบบนี้ หนึ่ง ชิ้น สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้านะคะจะได้รับนะคะกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่ๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ คุณลูกค้านะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ คุณลูกค้านะ อันนี้สวยไหมจ๊ะผืนนี้สีส้มชาไทยค่ะ สีส้มเข้มๆเลย สีส้มชาไทยสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆขายดีมากๆเลยคุณลูกค้าคะตัดเป็นเสื้อออกมาแล้วสวยค่ะ ตัดเป็นเสื้อออกมาแล้วสวยงามค่ะ คุณลูกค้าคะเป็นสีส้มเนาะสีส้มเข้มๆนะ ยิ่งตัดแบบว่าไปตัดเป็นกระโปรงเพราะว่าคุณลูกค้าสั่งให้ทางร้านของเรา ตัดเป็นทรงกระตัดเป็นกระโปรงทรง circle skirt อะค่ะสวยมากๆเลยนะคะ เลือกใช้ผ้าสีนี้แหละ เลือกใช้ผ้าสีส้มชาไทยนี่แหละค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาสวยมากๆเลยนะผืนนี้สีส้มชาไทยผืนนี้สีส้มชาไทยเข้มๆเลยค่ะ คุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจชอบผืนนี้ใช่ไหมแจ้งแอดมินได้เลยนะ บอกว่ารับนะคะ ผ้านะคะ ตัดเสื้อค่ะ รับนะคะ ผ้าตัดเสื้อหนึ่งชิ้นค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งตัดแบบว่าอ่าอยากจัดทั้งชุดใช่ไหมอยากตัดเสื้อกับกระโปรงอยากตัดเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นนะสีเดียวกันสองชิ้น คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นได้เลย ถ้าอยากได้เป็นผ้าตัดชุดนะ เพราะว่าผ้าหนึ่งชิ้นตัดเสื้อได้หนึ่งตัวค่ะ ผ้าหนึ่งชิ้นตัดผ้าถุงได้หนึ่งผืนค่ะ แล้วผ้าหนึ่งชิ้นสามารถตัดกระโปรงได้หนึ่งตัวเช่นเดียวกันคุณลูกค้าคะดังนั้น ถ้าคุณลูกค้าอยากตัดชุด คุณลูกค้าสั่งซื้อสองชิ้นได้เลยคุณลูกค้าคะต่อมากับสีส้มพาสเทลค่ะจะเปิดให้ดูเลยเปิดให้ดูให้ชมได้ค่ะ ยินดีค่ะ คุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบเฉดสีไหนคอมเมนต์ใต้โพสต์ตรงนี้ไว้ได้เลย เดี๋ยวทางร้านรีวิวให้นะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวทางร้านนะคะ จะมาเปิดผ้าเต็มๆผืนแบบนี้รีวิวให้เลยคุณลูกค้าคะผืนนี้สีส้มพาสเทลผืนนี้สีส้มพาสเทลค่ะ คุณลูกค้าคะสวยละมุนมากๆ สวยละมุนมากๆนะคะ จะเป็นเฉดสีส้มที่แบบว่าอ่ามีความพาสเทลนะ คุณลูกค้าขาสวยอะนุ่มนุ่มยังชอบเลยเนี่ยค่ะ ใส่ไปแบบนี้เลยประมาณนี้นะคะโอเคนะ คุณลูกค้าจ๋าสีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าอยากดูอยากชมรูปเพิ่มเติมคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลย เดี๋ยวทางร้านส่งรูปนะคะ ให้ดูให้ชมเพิ่มเติมได้เลย คุณลูกค้าขา ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยผ้าทอวันนี้คุณลูกค้าคะผ้าไหมสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะเห็นไหมสวยไหมสีส้มพาสเทลสวยพรีเมียมมากๆคุณลูกค้าคะหนึ่งผืนแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งผืนแบบนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าคะแถมฟรีนะ มีกระเป๋าสวยๆแบบนี้กระเป๋าใส่โทรศัพท์ด้านในซับโฟมอย่างดีค่ะ แถมให้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยคุณลูกค้าจ๋าเป็นไงคะชอบไหม ชอบสีไหนเลือกได้เลยคุณลูกค้าค่ะหรือว่าจะสั่งซื้อสองสีเลยจะสั่งซื้อสองตัวเลยเพราะว่าชอบสีส้มอยู่แล้วใช่ไหมชอบสีส้มอยู่แล้ววันนี้นะคะจะไปตัดเสื้อได้สองตัวเลยเนาะเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะคุณลูกค้าค่ะเก้าร้อยแปดสิบบาทคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยก็ได้กระเป๋าใส่โทรศัพท์สองใบเลยเนาะเดี๋ยวแถมไปให้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มกดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะกระเป๋าสวยๆนะคะที่เตรียมไว้เป็นของขวัญของฝากให้เฉพาะคุณลูกค้าที่กดติดตามกด subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเท่านั้นคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสีส้มชาไทยค่ะสีส้มพาสเทลนะคะคุณลูกค้านะเลือกได้เลยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ